ตาขาตั้ง
เออขอบใจเด้อ
ไอเดียจะทำจักรยานล้มเหรอเธอนิสัยไม่ดีเราจะไปฟ้องครู เราเปล่าทำนะ ไอเดียเดี๋ยวเราช่วย เราไม่ได้เป็นคนทำนะ ไม่เป็นไร เราเห็น เธอไม่ต้องไปสนใจคำพูดของบิ๊กหรอก เธอทำดีแล้ว ขอบใจ ลูกปัดเราไปลบกระดานให้ครูดีไหม ดีดีดีเรามาช่วยกัน ไอเดียอะไรเธอทำการบ้านหรือยัง ฉันลองทำดูแล้วฉันทำไม่ได้ งั้นเดี๋ยวเราสอน อืม ขอบใจ
พลอยช่วยพ่อล้างรถเป็นการทำความดีหรือไม่ใช่การทำความดีคะ
การทำความดี
อ่าเป็นการทำความดีใครตอบการทำความดียกมืออ่าถูกต้องเก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อย ค่ะ
โอ๊ยเจ็บ ไอเดียจะทำลูกปัดล้มเหรอเธอนิสัยไม่ดีเราจะไปฟ้องครู คะมีเรื่อง
เกิดอะไรขึ้นคะ
ผมเห็นไอเดียของลูกปัดล้มครับ หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ หนูกับลูกปัดเล่นบอลกันอยู่เลยสะดุดล้มหนูหนูกำลังจะช่วยลูกปัดลุกขึ้น เลยพลิกมาเห็นก่อนค่ะ
ที่ไอเดียพูดเป็นความจริงไหมลูกปัด
จริงค่ะ
งั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เป็นการเล่นด้วยกันจนเกิดอุบัติเหตุใช่ไหม เราก็ต้องขอโทษกันนะ
ใช่
ให้อภัยกันนะคะ
ค่ะ
งั้นให้ลูกปัดเจ็บตรงไหนให้ครูมิวไปทำแผลให้นะ ครูขอคุยด้วยก่อนนะคะ
ค่ะ หนูคิดว่าหนูทำความดี ทำไมหนูถึงโดนว่าด้วยคะ เราไม่รู้เราขอโทษ
ดีแล้วจ้า ถ้าเราทำผิดเราก็ขอโทษเพื่อนนะบิ๊ก ก่อนที่เราจะไปกล่าวว่าใคร
ครับ
ครูก็อยากให้เราพิจารณาความจริงก่อน และไอเดีย สิ่งไหนที่หนูคิดว่าหนูทำดีแล้ว ครูก็อยากให้ทำต่อไป เพราะการทำความดีไม่จำเป็นต้องทำให้ใครเห็น แค่เรารู้ตัวของเราก็พอแล้วนะ ดังนั้นครูก็อยากให้บิ๊กกับไอเดียทำความดีต่อไปนะ เพื่อโรงเรียนของเราจะได้น่าอยู่มากขึ้นไงจ๊ะ
ครับค่ะ สวัสดีครับ จริงเหรอ ขอบใจนะ